นะครับ ก็ ถอดล้อออกเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะเอา ไม้สองท่อนนี้ใส่เนาะก็ยังไม่รู้เลยว่าจะใส่ยังไงนะครับนี่ <laughs> เพราะว่าจะยึดน็อตยังไงก็ยังคิดไม่ออกเลยนะครับนี่ หรือว่าเอาเป็นสกรูมายิงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเอา สกรูยิงจากข้างในออกมาเนาะ ว่ามันจะ ได้ไหมครับถอดออกสองข้างแล้ว อันนี้ครับ <laughs> รถไม่มีล้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ขาตั้งมันไปบุญแล้ววันนี้ <laughs> จะล้มครับจะล้ม ต้อง อือ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ แย่เลยคราวนี้ครับ ตำไปทำมาหลุดออกคว่ำเลย ยัง สงสัยเพิ่นต้อง มาละละ โอ้ยเนาะ อันนี้ครับ เรียบร้อยเลย ก็น้ำมันตรงนี้มันซึมแล้วนี่ ก็ไหนๆก็คว่ำแล้วถือโอกาสให้ดูข้างล่างเลยแล้วกันนะครับ ไอซีลตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอยู่นะครับนี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่ ก็ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่ครับข้างหนึ่งแต่ข้างนี้ยังยังไม่ออกนะครับยังไม่ออก แต่ข้างนั้นออกแล้วนะครับ ก็ออกนานแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีเนาะ เพราะว่าไอ้ช่วงนี้ยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับก็เลย เอาไว้ก่อนนะครับ ก็ มันล้มนะครับ ไม่ได้ตั้งใจให้ล้มนะมันมัน เผอิญมันล้มเองนะครับ พอดีเลย <laughs> อันนี้ครับ เดี๋ยวจะยกขึ้น control หัก นี่ครับ control หักเลย <laughs> เดี๋ยวจะไปเชื่อมใส่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นก่อน นะครับก็ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็ยึดด้วยน็อตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูน็อตน็อตที่ใช้ยึด อ่านี่ครับนี่นี่ ตัวนี้เป็นน็อตยิงหลังคาเนาะสองสองฝั่งนะครับส่วนอีกสองฝั่งก็เป็นน็อต น็อต เบอร์สิบสามแต่เป็นเกลียวนะครับเป็นเกลียวใหญ่ๆเป็นเกลียวยาวเลยยาวนี่ครับยาวเข้ามาลึกประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นต้นต้นงิ้วนะครับต้นต้นงิ้ว มันก็เป็นเนื้อหลมๆเนาะ นะครับนี่เอาแค่แค่เอาค้อนมาต่อมันก็ยุบลงไปแล้ว นะครับเดี๋ยวให้ดู อ่านี่ครับ ก็เป็นคลิปทดลองนะครับ คลิปทดลองล้อเป็นไม้เนาะ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะวิ่งได้ไหม นะครับ อ่านี่ครับ <laughs>